แค่คุณทำสามสิ่งนี้รับรองชะลอการเสื่อมของไตได้อย่างแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่กานต์รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยนะคะ วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องทำยังไงถึงจะชะลอการเสื่อมของไตได้อย่างแน่นอนด้วยนะ อย่างแน่นอนหมายถึงว่าถ้าคุณสามารถทำสามสิ่งนี้ได้เนี่ย คุณจะไม่มีภาวะไตเสื่อมอีกเลย ห่างไกลจากภาวะไตเสื่อมแน่นอนนะคะ อันดับแรกก็คือลดเค็ม บางคนบอกว่าพูดง่ายเนาะลดเค็มลดเค็มเราต้องทำยังไง เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้ชั่งตวงวัดอะไรเวลาทำกับข้าวก็คือเอาอร่อยเข้าว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ต่อไปถ้าสมมุติว่าเราอยากห่างไกลนะโรคความดันโลหิตสูงโรคไตนะคะ ก็จะต้องงดเค็มนะลดเค็มเท่ากับลดโรคเลยแหละ อันนี้ของอ่ากระทรวงสาธารณสุขท่านกล่าวเอาไว้เลยนะคะ ลดเค็มในหนึ่งวันเนี่ยคนเราควรจะทานโซเดียมได้ประมาณเท่าไหร่ โซเดียมคือเกลือนะคะ ควรจะทานโซเดียมได้ประมาณ สองพัน มิลลิกรัมต่อวันนะคะ ซึ่ง ทีนี้โซเดียมมันอยู่ในอะไรบ้าง ที่เราจะหยิบจับมาใช้ได้ในแต่ละวัน เกลือน้ำปลาผงชูรส ผงฟู ซอสหอยนางรม ซอส มะเขือเทศอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ซึ่งในปริมาณที่ สองพัน มิลลิกรัม โซเดียม สองพัน มิลลิกรัมต่อวันเนี่ยมันสามารถใช้อะไรได้บ้าง เอามาเริ่มต้นที่เกลือหนึ่งช้อนชามีอยู่แล้ว สองพัน อันนี้ถ้าสมมติว่าเราจะใช้เกลือเนี่ยเราจะต้องใช้ไม่เต็มช้อน เพราะว่าในอาหารตามธรรมชาติในเนื้อปลาในเนื้อปลาทะเลเนี่ยมันมีโซเดียมอยู่แล้วนะคะ เราก็เลยโควต้าที่เราจะใช้จากเครื่องปรุงรสต่างๆเหล่านี้พี่การคิดว่าถ้าให้ดีเนี่ยควรจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ก็พออีก ห้าร้อย เนี่ยเผื่อไว้สำหรับที่แบบว่ามันมีโซเดียมอยู่ในอาหารแล้ว อย่างในผักเนี่ยก็มีโซเดียม อย่างในเนื้อสัตว์ก็มีโซเดียมนะคะ เราก็เลยจะกันเอาไว้สำหรับของสดที่มันมีโซเดียมอยู่ในตัวอยู่แล้วนะ ส่วนเครื่องปรุงเนี่ยเอาไว้สัก หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมก็พอนะคะเนาะทีนี้ ซอสหอยนางรม หนึ่งช้อนโต๊ะมีอยู่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมนะคะ ในซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนชามีอยู่ สี่ร้อย เนาะ ในเกลือ หนึ่งช้อนมีอยู่ สองพัน ในเกลือ หนึ่งช้อนชามีอยู่ สองพัน มิลลิกรัม ทีนี้เราก็ไม่ควรจะใช้เต็มช้อนชานะ ไม่ควรจะใช้โควต้าแบบเต็มๆ พี่การบอกแล้วให้ใช้แค่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมนะ ก็เพียงพอแล้วนะคะ เราควรบริโภคเกลือประมาณแค่นี้นะคะ มาถึงสิ่งที่สองที่เราจะต้องคุมถ้าเราไม่อยากมีภาวะไตเสื่อมก็คือเราจะต้องคุมความดันนะคะ ความดันความดันเกิดจากอะไรทำไมถึงต้องคุมความดัน เพราะว่าถ้าเราไม่คุมความดันเนี่ยถ้าเราเป็นความดันในระยะเวลานานๆ ห้าปี สิบปีเนี่ยไอตอนแรกๆมันไม่มีอาการอะไรหรอก แต่ว่าพอเราเป็นไปในระยะเวลานานๆเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมีอวัยวะหลายๆอย่างที่เสื่อมตามไปด้วย อย่างเช่นไตนี่แน่นอนแล้ว ถ้าสมมุติว่าคุณมีภาวะความดันโลหิตสูงโดยที่แบบว่าควบคุมไม่ได้สักประมาณสิบปีเนี่ยคุณจะมีภาวะไตเสื่อมได้เกือบ แปด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้นะจากผลวิจัยจากการเก็บสถิตินะ ไม่ใช่แต่เฉพาะคนไทยนะ คนชาวต่างชาติก็เหมือนเหมือนกันนะคะ ความดันก็เลยเป็นตัวแปรที่สำคัญที่เราจะสามารถที่จะควบคุม ถ้าเราควบคุมได้ เราจะชะลอการเสื่อมของไตได้ ไตไม่มีเสื่อม เราจะต้องไม่ต้องฟอกไตไปตลอดชีวิตนะคะ เนาะ ทีนี้ทำยังไงที่เราจะสามารถควบคุมความดันได้นะคะ พี่กานต์ก็มี ห้าข้อที่จะเป็นตัวช่วยให้เราสามารถควบคุมความดันได้ ที่สำคัญโดยไม่ใช้ยาด้วยนะคะ อันดับหนึ่งก็คือในเรื่องของการลดเค็มนี่แหละเช่นกันนะ ถ้าเราลดเค็มเราก็จะสามารถคุมความดันได้นะคะ ลดหวานนะ อย่าทานหวานมากเกินไป ถ้าทานหวานมากๆความดันก็ขึ้นเช่นกันนะคะ อันดับที่สามก็คือลดยูริก บางคนคิดว่าเอ๊ะทำไมมันเกี่ยวกันตรงไหน ถ้าเราทานอะไรที่มียูริกสูงๆ ระดับกรดยูริกในเลือดของเราสูงมากกว่า หก เป็นระยะเวลานานๆสักพักหนึ่ง เราจะเป็นโรคความดันโลหิตสูงนะคะ ถ้างั้นก็ต้องมาลดยูริกกัน ยูริกได้จากอะไร ยูริกได้จากแอลกอฮอล์ ยูริกได้จากน้ำซุป ยูริกได้จากผลไม้รสหวานที่มีน้ำตาลฟรุกโตส อันนี้ สาม อย่างนี้นะคะ ถ้าลดได้ให้ลดนะ ถ้าเราเริ่มมีความดันสูงๆเนี่ยพยายามลดนะ ถ้าอยากทานผลไม้ให้ทานผลไม้สดที่เป็นชิ้นๆ จะได้พวกกากใยแล้วก็ได้น้ำตาลที่ค่อนข้างน้อยด้วยนะคะ และก็อันที่สี่ก็คืออยากให้เราเนี่ยลดน้ำหนัก เพราะว่าถ้าเราสามารถลดน้ำหนักได้หนึ่งกิโลกรัม เราจะสามารถลดระดับความดันตัวบนได้ประมาณ แปดถึงสิบ มิลลิเมตรประหลอด ลดความดันตัวล่างได้ประมาณ สี่ถึงห้า มิลลิเมตรประหลอด ถ้าเราลดได้แค่หนึ่งกิโล มันลดลงมาได้ตัวบนประมาณ แปดถึงสิบ ตัวล่างประมาณ ห้าถึงหก เนี่ยก็ถือว่าเยอะแล้ว และที่สำคัญเวลาเราลดความเวลาเราลดน้ำหนักอ่ะ เราไม่ได้ลดกันแค่กิโลเดียว บางคนแบบว่าตั้งใจมากๆเลย ลดได้เป็น ห้า กิโล สิบ กิโล พาความดันลงมาสู่ระยะปกติได้เลย อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญสำหรับหนุ่มๆหลายๆคน ถ้าอยากจะลดความดัน ลดบุหรี่นะคะ งดได้งดไปเลย เพราะว่าบุหรี่ไม่ได้มีประโยชน์กับร่างกาย ในไม่ว่าจะด้วยกรณีใดๆทั้งสิ้นไม่มีประโยชน์ใดๆเลย ที่สำคัญคือราคามันแพงขึ้นแพงขึ้นตลอดเลย ทำร้ายไต ทำร้ายเส้นเลือด ทำร้ายปอดนะคะ ทำร้ายคนรอบข้างอีกต่างหาก อันนี้พี่กานต์ฝากไว้นะ ห้า อย่างสำหรับที่ใครที่ทำได้นะ ทำห้าอย่างนี้ก็จะลดความดันได้ เมื่อลดความดันได้ก็จะลดภาวะไตเสื่อมได้ ไม่ต้องฟอกเลือดนะคะ และอันที่สามที่เราจำเป็นจะต้องทำ ถ้าเราอยากที่จะลดภาวะไตเสื่อม นั่นก็คือการลดมันนะคะ การลดมัน บางคนบอกว่า เอ การลดมันแล้วมันเกี่ยวอะไรกับไต ก็ถ้าสมมุติว่าเราทานของมันเยอะๆ เราทานของมันเยอะๆ ระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายเราสูง ก็จะทำให้เส้นเลือดเราเนี่ยมีคลอต มีลิ่มเลือด มีก้อนไขมันอะไรอย่างเงี้ยไปอุดตัน ทำให้เลือดที่ไปเลี้ยงบริเวณไตเนี่ยได้ไม่เต็มที่นะคะ ทำให้แบบว่าหลอดเลือดเรามีปัญหา หลายๆอย่างเลยที่เกิดจากการทานอาหารมันนะถ้าสมมุติว่าหลอดเลือดเราเนี่ยมีปัญหาที่หลอดเลือดสมองหลอดเลือดสมองมีไขมันไปอุดตันค่อนข้างเยอะเลยไปอุดตันที่หลอดเลือดสมองก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ถ้ามีไขมันเยอะๆไปอุดตันที่เส้นเลือดหัวใจก็จะทำให้เรามีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดได้นะคะไปมีปัญหาที่ไตอันนี้ก็จะทำให้ไตเนี่ยแบบมีภาวะเสื่อมการทำงานของไตลดลงได้นะคะอันนี้ลดเค็มลดความดันลดมัน แค่ทำสามอย่างนี้นะคะชีวิตคุณก็จะปลอดภัยจากภาวะไตเสื่อมนะคะและที่สำคัญเลยก็คือไม่ต้องฟอกไตไปตลอดชีวิตนะคะ แล้วพบกับความรู้ดีๆแล้วก็สาระดีๆจากพี่กานต์ในคลิปหน้านะคะก่อนที่จะจบคลิปในวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะเพื่อว่าทุกคนจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากพี่กานต์นะคะรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ